เรามาดูยางแท่นเครื่องกันต่อแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นยางแท่นเครื่องของ Hino นะคะ Hino KM 500 นะคะ แล้วก็ 505 นะคะ ประมาณว่าตระกูล KM Hino KM นะคะ ตัวนี้น่าจะเหลืออยู่ชิ้นเดียวค่ะ ยังอยู่ในกล่องยังอยู่ในซีลปกตินะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมาเพื่อรีวิว นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ดูชัดๆค่ะ มีสกรูสองข้างนะคะ สกรูสองข้างตรงกัน ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นเช่นนี้ สกรูนะคะ สกรูอยู่ที่ 12 มิลนะคะ สกรูอยู่ที่ 12 มิล 2 มิลเท่ากันนะคะ สกรูยาวประมาณ 1 นิ้วนะคะ โดยประมาณน่าจะยาวประมาณ 1 นิ้วเนาะ แล้วก็ความยาวนะคะ เดี๋ยวเราวัดให้แบบนี้นะ อยู่ที่114 มิลนะคะ ความกว้าง ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ 104 มิลเท่ากันนะคะ นี่ก็เป็นเหล็กนะคะ ยางเขาจะเป็นช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยววัดให้นะคะ 83.5 มิล แนวนี้นะคะ แนวนี้ 84 มิลนะคะ ความหนา 48 มิลนะคะ ความหนา 48 มิล